อ่านะครับสวัสดีครับผม พบกันอีกครั้งนะครับผมกับ Clash Royale นะครับผม วันนี้นะฮะผมเห็นนะครับผม deck นี้ครับผม deck หมูครับผม เห็นฮิตจังๆเลยนะฮะผมก็เลยเอามาลองเล่นดูนะครับผมอ่าการเล่นนี่ก็ไม่ยากนะฮะแต่ว่าเราต้องวางตัวให้ถูกนะครับผมว่าอะไรควรจะเจอกับอะไรอะไรยังไงนะครับผม ซึ่งผมก็ทดทดลองมาแล้วนะฮะอ่าอ่านี่นะครับผม ไปดูอันแรกกันเลยนะครับผม เกือบไปนะฮะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นโกเลมนะครับผม อ่า ผมก็ทดลองมานะครับผม นี่ฮะ เปก้าก็สู้ได้นะครับผม เปก้าใหญ่นะฮะ อ่า เรามาดู เปก้าใหญ่เลยนะครับผม อ่า ไปก้ามันช้านะครับผม เราก็ต้องปล่อยอะไรไปพันแข้งพันขาไว้ก่อนนะฮะ นี่ฮะ ก็มีแพ้บ้างนะครับผม อืม อ่า มาดูอันต่อไปนะครับผม อ่า อันนี้มีทั้ง ม้าขาวม้าดำนะฮะ ไปดูครับผม ก็สู้ได้นะครับผม อ่า เราต้องมีทหารเสือนะครับผม ที่สำคัญเนี่ยนะฮะ ต้องมีทหารเสือกับหมูป่าเนี่ยนะครับผม ยิ่งเวลสิบสามหรือว่าสิบสองนี่ยิ่งดีนะฮะ ส่วน เอ่อ พวกตัวเล็กๆนี่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเวลเยอะนะฮะ อ่า ขอแค่ว่าหมูนะครับผม หมูกับปืนนี่นะครับ ทหารเสือแล้วนะฮะ เวลก็ต้องเยอะหน่อยนะครับผม ไอ้พวก อ่า ไอ้เนี่ย สามตัวนี้นะฮะ ไอ้โกเลมน้ำแข็งนะฮะ แล้วก็วิญญาณน้ำแข็งนะฮะ แล้วก็โครงกระดูกนะ ไม่จำเป็นต้องเวลเยอะเท่าไหร่นะฮะ ดูครับผมแค่สิบเอ็ดนะครับผม อ่า แล้วก็สติต้องมีนะฮะ อย่าหลุดนะฮะโอเคฮะ วันนี้ผมก็มาลองใช้ดูนะครับผม ลองเล่นดูนะ ก็โอเคนะฮะ เห็นเขาใช้กันบ่อยนะครับผม สู้โกเลมก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ